เดี๋ยวใหม่ก็ยังอยู่ เราก็ยังคา
เรียกว่าจุ้นไม่เข้าเรื่อง เรื่องที่ควรจะทำ ทะนุบำรุงศาสนา ปกป้องคุ้มครองศาสนายังไง ถึงจะทำให้ศาสนาอยู่เป็นที่พึ่งของสัตว์โลกอย่างยั่งยืน การกระทำแบบนั้นน่ะ นอกจากไม่ทำให้สัตว์โลกมีที่พึ่ง สัตว์โลกจะพลอยลำบากใจในการได้พึ่งพระสงฆ์ได้บ้าง นั้นอย่าจุ้นไปทุกเรื่อง จงทำแต่เรื่องที่เราทำได้ ทำแล้วดี เช่นกิจของการทำกิจของสงฆ์อะ จะทำวัตรสวดมนต์ ฝึกฝนการเทศน์การสอนการอบรม ให้เพาะบ่มอบรมกุลบุตรกุลธิดา ให้เจริญก้าวหน้ายกระดับจิตเขาขึ้น อย่าไปตำหนิติเตียนร้องของรำอะไรพวกเนี้ย มันไม่ใช่หน้าที่เราจะไปวิจารณ์ เพราะเราไม่ใช่ครูเพลง ไม่ใช่ครูนักรำร้องเล่นเต้นรำ ไม่ใช่อาจารย์ที่เขาเป็นนักอะไรส่งเสริมการเป็นนักร้อง อย่างไหนถูกผิด อย่างไหนเข้าทำนองไม่เข้าทำนอง ความเชี่ยวชาญเฉพาะ เราถ้าไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญแล้วไปแจมอะไรกับเขาเนี่ย เขาก็จะหาว่าพระชอบใช้บัตร <laughs> บัตรสอ จะไปยุ่งไปนั่นเขาเลย ปล่อยให้เขาเล่นทำไปตามธรรมชาติของเขา ถ้าเราจะตำหนิก็คือว่า อย่ามาเล่นในวัด ในงานที่ในสถานที่วัด ให้มันแลล่อแหลม ไม่ดีเสื่อมเสีย อาจจะติงได้นิดหน่อย แต่ก็ยุคนี้มันไม่ให้โอกาสแก่พวกเราแล้ว นักบวชพวกเราต้องสงวนท่าทีไว้ในระดับหนึ่ง ไม่ใช่จะออกมาจุ้นได้ทุกเรื่อง เปลืองตัวท่าน